ร้อมกันหรือเรียน เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาววิสาระดี เตชะธีรวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายจากพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ค่ะจะมาขออภิปรายเรื่องปัญหาของกระดูกสันหลังของชาติค่ะ นั่นก็คือเรื่องของพี่น้องเกษตรกรไทย ไม่ว่าจะเป็นชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน หรือชาวประมงนะคะ ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยล้วนประสบปัญหาจากการที่มีพืชผลทางการเกษตร หรือว่ามีราคาตกต่ำ ประเทศไทยค่ะเป็นประเทศที่มีการทำการเกษตรเป็นหลัก โดยคิดเป็นประมาณ จี ดี พี ของประเทศเราเนี่ยคือ แปดเปอร์เซ็นต์ เรามีเกษตรกรอยู่ สิบ ล้านคนค่ะ คิดเป็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทุกคนล้วนเป็นผู้ที่ประสบปัญหาทางด้านราคาการพืชผลการเกษตรกันทั้งหมด ดิฉันจะขอยกตัวอย่างนะคะ สินค้าการเกษตรของเราที่ขึ้นชื่อมานาน สินค้าที่เรียกว่านึกถึงประเทศไทยก็ต้องนึกถึงสินค้าชนิดนี้ นั่นก็คือข้าวค่ะ โดยจะขอเปรียบเทียบกับประเทศคู่แข่งในด้านราคาแล้วก็ด้านการส่งออก ข้าวหอมมะลิของไทยค่ะ อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อตัน ข้าวของเวียดนามอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ เจ็ดร้อยหกสิบสอง เหรียญสหรัฐต่อตัน ข้าวอินเดียค่ะ ด้านการส่งออกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญต่อตัน เดี๋ยวมาดูด้านการส่งออกนะคะ โดยที่จะใช้สถิติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อันดับหนึ่ง ประเทศที่ส่งออกมากที่สุด นั่นก็คือประเทศอินเดียอยู่ที่ สิบแปดจุดสองห้า ล้านตัน อันดับสองค่ะ เป็นประเทศของเราเอง นั่นก็คือประเทศไทยอยู่ที่ แปดจุดห้า ล้านตัน ส่วนอันดับสามค่ะ คือประเทศเวียดนามที่ตามเรามาติดๆอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด ล้านตันค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยห่างกับอันดับหนึ่งนั่นก็คือประเทศอินเดียมากพอประมาณอยู่ แต่ถ้ามาดูประเทศอันดับสามนั่นก็คือเอ่อประเทศเวียดนามเนี่ยเราห่างจากประเทศเวียดนามเนี่ยไม่มากเท่าไหร่ ทั้งเรื่องปริมาณการส่งออกแล้วก็ราคาของข้าวนะคะ ปัญหาที่ทำให้ราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำนั้น ต้องบอกว่าหลักๆมาจากการที่ตลาดเราเนี่ยหรือว่าพี่น้องเราเนี่ยผลิตสินค้าออกมามากเกินความต้องการของตลาดค่ะ หรือว่าเรียกว่า supply over demand หรือพูดง่ายๆว่าคือเรามีคนที่มาซื้อเนี่ยน้อยกว่าสินค้าที่อยู่ในตลาด มันเลยต้องทำให้เราเนี่ยต้องลดราคาสินค้าในตลาดนั้นเนี่ยให้ถูกลงไปอีก เพื่อที่จะดึงคนให้กลับมาซื้อค่ะแต่ปัญหาเหล่านี้ค่ะ ดิฉันเชื่อได้ว่าโดยนโยบายของรัฐบาลชุดนี้นำโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะ เราจะใช้ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ซึ่งรัฐบาลจะทำ Market Profile ซึ่งจะทำให้รู้ค่ะว่าตลาดเนี่ยมันต้องการอะไร แล้วต้องการที่ตลาดเนี่ยต้องการอะไร แล้วก็มีความต้องการมากแค่ไหน เพื่อที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ยสามารถผลิตผลิตผลนั้นที่มันถูกกับตลาด แล้วก็ออกมาได้แบบ สามารถตามที่ตลาดต้องการเพื่อให้สามารถสร้างรายได้แล้วก็พลิกคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยอย่างแท้จริงค่ะ ปัญหาที่เกษตรกรไทยต้องพบไม่ใช่แค่ปัญหาราคาสินค้าตกต่ำเท่านั้นนะคะแต่ว่ามันมีปัญหาอย่างอื่นที่จะต้องพูดถึงค่ะที่มันผูกโยงกับสิ่งเหล่านั้นเรื่องแรกค่ะคือเรื่องต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกร คือต้องไปลงพื้นที่เมื่อไหร่เนี่ยจะต้องได้รับคำ ตอบมาตลอดว่าสสตอนนี้ไม่ไหวแล้วคือไม่ว่าจะเป็นน้ำมันราคาต้นทุนการผลิตค่าอาหารสัตว์ก็ตามค่าปุ๋ยค่ายาฆ่าแมลงก็ตามเนี่ยมันทำให้เรียกว่าราคามันสูงมากจนพี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยไม่สามารถจะผลิต สินค้าออกมาแล้วทำให้มี ต้นทุนที่สูงขนาดนี้ไม่สามารถจะทำให้กำไรได้ดีขนาดนั้นค่ะโดยถ้าคิดว่าต้นยกตัวอย่างอะต้นทุนปุ๋ยอะค่ะคิดเป็นต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนซึ่งต้องบอกว่าสูงมากๆเลยนะคะนั่นหมายความว่าถ้าต้นทุนสูงเนี่ยกำไรที่ได้ก็จะลดน้อยลงด้วย ดังนั้นค่ะต้องบอกเลยว่าสถิติพบว่าต้นทุนการเกษตรนั้นคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้วันนี้พี่น้องเกษตรกรไทยมีต้นทุนการผลิตที่สูงมากและทุกวันนี้ก็ลำบากมากจริงๆค่ะ เรื่องที่สองค่ะต่อเนื่องกับเรื่องแรกเลยนั่นก็คือเมื่อต้นทุนสูงค่ะพี่น้องการเกษตรมีเงินใช้หมุนเวียนในการทำนาทำไร่เนี่ยไม่พอสิ่งที่ตามมาก็เป็นหนี้ค่ะพอเขาต้องหาที่กู้กู้หนี้ยืมสินจากเกษตรกรดีต้องกลับกลายเป็นลูกหนี้ซ้ำไปอีกวันนี้กำไรมันไม่พอค่ะที่ผ่านมาเราพบว่าเกษตรกรเนี่ยมีหนี้สิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะจากเกษตรกรทั้งหมดมีหนี้สินเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ถึง สามแสน บาทค่ะและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นทุกปี อย่างที่ดิฉันได้พูดไว้ข้างต้นค่ะว่าปัญหาสองอย่างนี้มันผูกโยงกันถ้าเราไม่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจังพี่น้องเกษตรกรไทยเราก็ไม่สามารถจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะวันนี้เป็นเรื่องยากที่จะแก้ปมนี้แต่ดิฉันเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้และพรรคเพื่อไทยเราเองเรามั่นใจค่ะว่าเราจะสามารถนำนโยบายหนึ่งเลยพักหนี้เกษตรกรสามปีทั้งต้นทั้งดอกค่ะถ้า พี่น้องเกษตรกรได้รับผลประโยชน์จากนโยบายนี้แล้ว สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะได้คือจะสามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเพิ่มขึ้นสามเท่าในเวลาสี่ปี สอง เพิ่มความต้องการและปรับสินค้าภาคการเกษตรค่ะเรานำนวัตกรรมต่างๆเข้ามาสนับสนุนในการเพิ่มผลการผลิตค่ะแล้วการลดต้นทุนแปรรูปสู่มูลค่าที่ให้มันเพิ่มสูงขึ้นตามแนวทางหกประการนั่นก็คือ หนึ่ง ดินนำน้ำดี สอง มีสายพันธุ์ดี สาม ยืนยันราคา สี่ จัดหาแหล่งทุน ห้า หนุนนำนวัตกรรมและ หก จัดทำกรรมสิทธิ์ที่ดินค่ะ ท่านประธานคะดิฉันเชื่อว่ารัฐบาลภายใต้แกนนำของพรรคเพื่อไทยเราสามารถจะทำให้ราคาของพืชผลการเกษตรและพี่คุณภาพของพี่น้องกับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรดีขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเชิญท่านสุดา